ย้อนกลับมาคุยเรื่องลิขสิทธิ์นิดนึง เอา original มาดัดแปลง ในฐานะของ creator มองยังไงกับเรื่องนี้ลิขสิทธิ์ในปัจจุบัน
ถ้าเอาในฐานะครีเอเตอร์นะพี่ ผมว่าอย่างน้อยอะควรจะมีอีโก้มากพอที่จะรักงานตัวเองและ represent งานตัวเองอะคืออย่างน้อยเขาไม่น่าภูมิใจถ้างานเขามันไปเหมือนใครอะ
ผู้สร้างเองควรจะมีอย่างเงี้ยอยู่ในใจถูกไหม
ใช่ ใช่เป็นอีโก้แบบขั้นน้อยขั้นพื้นฐานของอีโก้เนอะพี่เนาะคือผมว่าอีโก้เนี่ยมันสองด้านอยู่แล้ว
อืม อืม
มันได้ทั้งดีทั้งไม่ดี แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นด้านดีๆ ที่เราควรจะมี ไม่ว่าจะตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม อย่างน้อยหนึ่งคือผมว่าเราต้องดูให้เยอะในที่นี้ก็คือโอเคมี
อืม
reference มีพัฒนาไอเดีย เก็บข้อมูล เก็บซอสอะไรก็ว่าไป แล้วก็อย่างที่สองของข้อดีตรงนี้ก็คือ
อืม
เราจะได้ไม่ทำงานแล้วไปซ้ำกับคนอื่น
อืมใช่
เพราะมันน่า
ก็ถูก
อืม
เสียดายมาก มันน่าเสียดายโคตรแบบสมมุติว่าพี่แบบเขียนนิยายขึ้นมาเรื่องหนึ่งแล้วพี่แบบพี่รู้สึกว่านี่คือหมัดปังของพี่อะแล้วพอ launch ออกไปแล้วแบบทุกคนแม่ง compare ทุกคนแม่งบอกว่าเฮ้ยแม่งประมาณเรื่องนั้นว่ะแม่งเหมือนเรื่องนั้นเลยเฮ้ยตรงนี้แม่งเหมือนเรื่องนั้นเลยว่ะ
อืม
มัน
เข้าใจเลย
น่าเจ็บใจน่าเจ็บใจถึงแม้ว่าเราไม่ได้ตั้งใจก็ตามอ่ะเพราะว่ามันคือแบบความรักงานไงมันคือความรัก
อืม
อืม
ในผลงานของเราอ่ะอันนี้เป็นขั้นพื้นฐานที่ผมว่าทุกคนควรมีนะ
อืม อันนี้วิธีคิดซ้อนเหมือนตอนสมัยกูทำงานโฆษณาเลยอะเพราะว่า ในแง่ของงานโฆษณาโดยเฉพาะงานโฆษณาส่งประกวดด้วยนะคือถ้าซ้ำก็คือจบแล้วไม่ว่าจะด้วยอะไรก็ตามการที่งานเราไปซ้ำกับคนอื่นเนี่ยอายเลยนะไม่ใช่แค่ว่า
อืม ต่อให้ไม่ตั้งใจก็เถอะใช่ไหม
มันมีโอกาสซ้ำไหมเฮีย
ต้องดูให้เยอะอย่างที่จอร์จว่าเลยมันต้องดูให้ทั่วโลกเลยว่าตอนเนี้ยบราซิลทำอะไร
มี
อังกฤษทำอะไรใครส่งประกวดโอ้โหมันต้องแบบต้องดูว่างานไหนเคยทำมาแล้วเคยส่งไปแล้วอะไรเงี้ยซ้ำทีนึงนี่
อืม ก็จบเลยฮะ
ทิ้งหมดอะ ทิ้งหมดอะอะไรที่เคย
อืม
develop กันมาก็แล้วเรื่องการ์ตูนอะจอร์จผ่านเรื่องลิขสิทธิ์การ์ตูนมาปะ
คือเรื่อง ผ่านพี่ผมผ่านทั้งเถื่อนทั้งลิขสิทธิ์ในวัยรุ่นอ่ะผมก็เป็นแค่วัยรุ่นคนหนึ่งที่อยากจะรู้
อืม
อืม
ให้เร็ว
อ่า
อืมนี่ไง
อืม
ผมก็อ่านเว็บมีอินเทอร์เน็ต search เว็บอ่านเถื่อนนั่นคือชีวิตมหาลัยผมก็เป็นอย่างนั้นนะแต่
ทั้งซื้อเล่มด้วยอ่านเว็บด้วยใช่ไหมของจอร์จ
ใช่พี่ใช่แต่ผมซื้อเล่มนะยกตัวอย่าง One Piece อย่างเงี้ย One Piece เราก็จะอ่านละเอียดเราจะอ่านพวก SBS ขั้นหน้าแล้วพอโตมาถึงจะมาค่อยๆเปลี่ยนก่อนหน้าที่ผมขึ้นผมเห็นคุยกันเรื่อง
อืม
subscription อ่ะโอ้โห
อืม
เนี่ยถ้าเกิดเราสังเกตว่าเดือนหนึ่งเราแม่งจ่ายค่า subscription อ่ะ
อ่า
ใช่
เยอะ
เยอะมาก
เยอะอย่างไม่น่าเชื่อ
หลายหลายเลยหลายพันเลยเอา
ใช่ ที่จะพูดเรื่อง subscription คือผมรู้สึกว่ามันเป็น move ที่ดีที่ทำให้คนตระหนักถึงเรื่องลิขสิทธิ์แล้วก็เสพงานแบบมีลิขสิทธิ์
อ่า
อืมอย่างหนึ่งที่รู้สึกว่าเมื่อก่อนที่ยังไงก็ยังเลือกซื้อแผ่นแท้นะเพราะเราอย่างน้อยเรายังไว้ใจกับซับไตเติลได้เว้ยมัน เอาจริงก็ต้องยอมรับว่างานลิขสิทธิ์มันจะช้าหน่อยแต่ว่าถ้าเป็นหนังนะซับมันก็ยังไม่ได้นรกอะคนก็ยิ่ง
อยากถามมุมมองข้อนี้ของพี่จอร์จอันนี้ช่วงนี้เนี่ยช่อง YouTube เริ่มมีการ reaction ตัวเองนั่งดูคลิปของคนอื่นแบบนี้เรียกว่าก๊อปผลงานหรือเปล่าครับ
ผมว่าคอนเทนต์ร่วมผมว่าเรื่องลิขสิทธิ์มันเป็นเรื่องที่พูดยากโคตรพี่เพราะว่าพันอย่างก็พันกรณี
อืม
อืม
ก็พันรูปแบบก็พันผลลัพธ์ฉะนั้นโอเคถ้าสมมุติว่าเรา
อืม
scope มาในเรื่องของการทำคลิป reaction อะถ้าจะบอกว่านี่คือลิขสิทธิ์ก็ต้องเป็นของ original อะแต่ท่าทางการ reaction ของบุคคลนาย A เนี่ย
อืม
นี่ก็เป็นลิขสิทธิ์ของนายเอนะ
อ่า
อืม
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 ถ้าจะว่ากันด้วยลิขสิทธิ์มันมีทั้งสองฝ่ายอ่ะถ้ามองแบบกลางสุดนะ
โอ้มันก็ละเอียดอ่อนนะ
ก็เหมือนวัดวา
อืม
บางครั้งบางที เพลงไม่ดัง แต่พอ cover แล้วดัง แล้วพาเพลงดังก็เกิดขึ้นได้
ก็มี
ก็เสริม
ใช่
อืม
กันไปอืม
อืม
ใช่
หรือบางทีการ reaction ก็เหมือนที่จอร์จว่าเป็นอีกหนึ่งวิวที่ทำให้เขาเพิ่มขึ้นมาแล้วก็กระจายเพิ่มไปอีกเหมือนเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการช่วยอะไรเงี้ยเนาะ
ด้วยพี่และบางครั้งถ้าสมมุติว่าคนคนนั้นนายกเขาเจ๋งจริงๆอะตัวเลขที่เห็นอะมันก็คือตัวเลขเขาจะเข้ามาดูเพื่อดูนายกจริง
มันช่วย PR เนอะ
อืมดู reaction จริงๆ
อืม
แล้วก็แล้วแต่คอนเทนต์ที่เอามาด้วยไหม
ๆมันเนี่ย ม
พวก trailer อย่างเงี้ย
ั นพูดยากใช่พี่
อื มๆ
trailer หนังอย่างนี้ใช่ไหม
trailer หนัง trailer เกมตัวอย่างเกมโดยเฉพาะตัวอย่างเกมอะคนจะเลือกดู reaction ด้วยซ้
อ๋อเหรอ
อืม
ำเวลาเปิดตัวเกมใหญ่ๆเฮ้ย reaction คนทั่วโลกเป็นยังไง
สนุกไหมวะอืม
อา เวลาฉากเปิดตัวนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยว่ากันยาว
ก็ต้องยอมรับว่ามองในมุมกว้างๆหมู่มากเนี่ย reaction คือประเภทหนึ่งของคอนเทนต์ที่มีคนเสพผมไม่ได้พูดในฐานะครีเอเตอร์ว่ามาบอกว่ามันดีหรือไม่ดีหรือว่าผมชอบไม่ชอบ
อ่า
อืม
แต่ในเมื่อมันมีคนทำและมันมีคนดูไม่ใช่คนดูน้อยๆด้วยมันมีคนเสพจริงๆต่อให้เราจะไม่ชอบก็ตามหรืออะไรก็ตามแต่มันก็คืออีกหนึ่งตลาดอีกหนึ่งประเภทคอนเทนต์อยู่ดี
สิ่งที่เห็นแบบแล้วงงมากเลยนะแล้วมันเกิดขึ้นแล้วแล้วคนดูเยอะด้วยก็คือฟุตบอลถ่ายทอดช่องหนึ่งแต่บางคนก็จะเลือกดูแค่เขาถ่ายทอดบอลไม่ได้ก็จะนั่งดูหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็ดูมันพูดถึงบอลคู่นี้อยู่
อืม นั่งวิเคราะห์ไปเรื่อยๆใช่ไหม
ใช่
พากย์ไปพากย์ออกอากาศ
เออ
ใช่
ไปเออ
จะ
อืม
แล้วคนดูเยอะ
บอกว่า
มีเยอะ
ด้วยนะ
ใช่อันเนี้ยก็เป็นคอนเทนต์ของเขา
แล้วชอบกว่า
อ่า
อืม
อืมซึ่งไอ้อย่างที่อาร์ตว่าก็ไม่ได้ใช้ตัวการถ่ายทอดสดมาอยู่ในจอเลยไงใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็นเลย
ถ่ายทอดผ่านการเล่ามันก็อาจจะละเมิดไหมก็ไม่ได้เอาชิ้นงาน
ซึ่งอันนี้ฝรั่งก็มีเยอะนะเคยเห็นอยู่
อืม
อืม
ใช่ไหมถ้าเราไม่ได้ใช้ชิ้นงานอะไรอะไรเงี้ยโอ้โฮต้องมาตีความกัน ในแต่ละเคสไปอีกอะ
มีอีกเยอะ
อืม
เออ
จริง
มันเคยเกิด issue เรื่องลิขสิทธิ์ในช่วงสัปดาห์หารเจ็ดอยู่เทปหนึ่งพี่ผมชอบคอมเมนต์ของเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายแล้วก็เขาก็มาเมนต์เรื่องเนี้ยเขาบอกว่ากรณีของลิขสิทธิ์จะถูกจะผิดอ่ะต้องมีคน
อืม
ปักธงลงไปก่อนคนเสียหายต้องแจ้งก่อน
ยัง
อืม
อืม
ถึงจะมานั่งงัดกันว่าอันนี้ถูกหรือผิดซึ่งผมว่ามันค่อนข้างเคลียร์มาก มันค่อนข้างเคลียร์มากมันมองได้หลายมุมมากอะพี่คำว่าเรื่อง
อ่า
อืม
ลิขสิทธิ์นะเนาะเพราะว่าพอเราชื่นชอบอะไรมากๆอะเราก็อยากที่จะปกป้องของที่เราชอบของที่เรารัก
อืม อืม
ซึ่ง
อ่า
ก็จริง
ทุกคนเป็นทุกคนเป็น
มี plan ไหมว่าจะกลับไปเที่ยวกันอีกเมื่อไหร่จอน
มันใจหนึ่งก็ยังกลัวอยู่แล้วก็สองก็เรายังทำงานได้อยู่
อืม
อา
อืม
8ทอต้องรอผ่านยกเลิก work from home ก่อนสำหรับรับทราบใช่อันนี้ก็คือบอก
อืม ถ้ามียกเลิกกันอย่างเป็นทางการก็ค่อยว่ากัน
ยังไม่มี plan ใช่ไหม อืม
ใช่ครับ
ใต้โต๊ะทำงาน มีทเดอะบอส